สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของฟาโรห์องค์หนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่าพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์อียิปต์ไปเลยนะคะ อาเคนาเทน หรือพระนามเดิมอาเมนโฮเทปที่ สี่ ค่ะ
ครับผมที่ได้รับฉายาว่า ฟาโรห์นอกรีตนะครับ
ใช่ค่ะ จากบทความอาเคนาเทน ปริศนาฟาโรห์นอกรีตแห่งอียิปต์ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมท่านถึงเอ่อแตกต่างขนาดนั้นทั้งเรื่องศาสนา ศิลปะ หรือแม้แต่ความพยายามลบชื่อท่านออกจากประวัติศาสตร์
ครับ เป็นบุคคลที่น่าสนใจมากครับผม ความเปลี่ยนแปลงที่ท่านนำมานี่ อืม ยังเป็นที่ถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้เลยว่า จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่
เริ่มตรงจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ปีที่ ห้า ของการครองราชย์ท่านเปลี่ยนพระนามจากอาเมนโฮเทปที่แปลว่าอามูลพึงพอใจ
มาเป็นอาเคนาเทน คือผู้รับใช้อาเตน
แค่ชื่อก็บอกชัดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ เหมือนเป็นการประกาศเลยว่าจะนับถือเทพอาเตน ซึ่งก็คือวงสุริยะนะครับ ให้เป็นเทพสูงสุดแค่องค์เดียว
ปฏิเสธเทพองค์อื่นไปเลย โดยเฉพาะเทพอามุน ซึ่งตอนนั้นมีอำนาจมาก
ครับผม ถึงขั้นปิดวิหารเทพอื่น ๆ เลยนะครับ อันนี้คือสั่นสะเทือนสังคมอียิปต์โบราณ ที่นับถือเทพหลายองค์มาเป็นพันๆปีอย่างรุนแรงเลย
แล้วที่ว่ากันว่าเป็นเอกเทวนิยมจริง ๆ หรือแค่ยกย่องเทพองค์เดียวเหนือองค์อื่น เฮโนทิซึม อันนี้ข้อมูลว่ายังไงคะ
คือในทางปฏิบัติที่รัฐกำหนดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเอกเทวนิยมจริง ๆ ครับ เพราะอาเคนาเทนกับราชินีเนเฟอร์ติติ ทรงวางตนเป็นเหมือนสื่อกลางหนึ่งเดียวเลย ระหว่างมนุษย์กับเทพอาเตน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการดึงอำนาจทั้งศาสนาและการเมืองมาไว้ที่ฟาโรห์โดยตรง
ลดบทบาทนักบวชไปเลยสินะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะนักบวชอามุนในเมืองทีปส์นี่คือโดนเต็มๆ ถึงขั้นต้องย้ายเมืองหลวงหนีไปสร้างเมืองใหม่อเคทาเทนที่อามานาเลย
การปฏิวัติศาสนานี่ก็ส่งผลต่อศิลปะชัดเจนเลยนะคะ เกิดเป็นศิลปะยุคอามานาที่แบบดูไม่เหมือนศิลปะอียิปต์ที่เราเคยเห็นเลย
ต่างกันมากครับ จากเดิมที่เน้นภาพอุดมคติ แข็งๆหน่อย ตามแบบแผนเป๊ะๆ
ค่ะ
กลายเป็นเน้นความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเอ่อแต่ก็เป็นธรรมชาติแบบที่เลือกมานำเสนอนะครับ
ยังไงคะ แบบที่เลือกมา
คือลักษณะราชวงศ์จะแปลกตามาก เศียรยาวๆ คอยาวๆ แขนขาเรียวเล็ก แต่หน้าท้องกลับป่องสะโพกผาย
ค่ะ รูปอเคนาเทนเองก็ดูมีความเป็นเอ่อก้ำกึ่งระหว่างชายหญิง
ใช่ครับ แล้วภาพเนเฟอร์ติติก็มีขนาดใหญ่เกือบเท่าฟาโรห์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน
แล้วนี่คือท่านหน้าตาแบบนั้นจริงๆเหรอคะ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นภาษาภาพมากกว่าครับ คือเป็นสัญลักษณ์ทางเทววิทยาและการเมือง ไม่ใช่ภาพเหมือนจริง
อ๋อ อย่างลักษณะก้ำกึ่งทางเพศอาจจะสะท้อนเทพอาเตนที่เป็นทั้งบิดาและมารดาอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ อาจจะเป็นแบบนั้นหรืออาจจะต้องการเน้นว่าฟาโรห์นั้นศักดิ์สิทธิ์แตกต่างจากคนทั่วไป หรือเป็นการประกาศตัดขาดจากอดีตไปเลย ความแปลกนี่แหละครับคือสาระสำคัญ
น่าสนใจค่ะ ซึ่งความแปลกนี่เองก็ทำให้เกิดทฤษฎีอื่น ๆ ตามมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะทฤษฎีทางการแพทย์ที่พยายามจะอธิบายว่า ลักษณะในศิลปะเกิดจากโรคทางพันธุกรรมหรือเปล่า เช่น Marfan Syndrome อะไรพวกนั้น โดยคิดว่าศิลปะคือภาพจริง
แต่พอมีการค้นพบมัมมี่ เค วี ห้าสิบห้า นี่ เรื่องก็เปลี่ยนไปเลย
จุดนี้สำคัญมากครับ ถึงแม้จะยังเถียงกันอยู่บ้างว่า เค วี ห้าสิบห้า คืออะเคนาเทน หรือสเมนคาเร ฟาโรห์องค์ถัดมา
ค่ะ
แต่ผล ดี เอ็น เอ ก็ชี้ว่าเป็นโอรสของอเมนโฮเทปที่ สาม และเป็นบิดาของตุตันคาเมน ซึ่งสอดคล้องกับอะเคนาเทนมากกว่า
แล้วลักษณะทางกายภาพของมัมมี่ล่ะคะ ตรงกับในศิลปะไหม
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญคือไม่ตรงเลยกะโหลกของ เค วี ห้าสิบห้า เนี่ย จริง ๆ แล้วสั้นและกว้างตามปกติครับ ไม่ใช่ยาวรีแบบในงานศิลปะเลย
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็ไม่เจอหลักฐานชัด ๆ ของโรคทางพันธุกรรมที่เคยสงสัยกันด้วย
แปลว่าหลักฐานจากมัมมี่โดยตรงเนี่ย ไม่สนับสนุนเลยว่าศิลปะอามานาคือภาพเหมือนจริง
ใช่ครับ ทำให้การตีความเชิงสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อทางศาสนาและการเมือง ดูมีน้ำหนักมากขึ้นเยอะเลย
ซึ่งก็น่าจะสมเหตุสมผลกว่าทฤษฎีที่แบบหลุดโลกไปเลยอย่างเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่มีคนพูดถึงเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ มีเหมือนกันที่บอกว่าลักษณะแปลก ๆ มาจากนอกโลก หรืออาเตนคือยานอวกาศ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อมุมมองทางอียิปตวิทยาคือไม่มีหลักฐานอะไรมารองรับเลยครับ อาเตนก็คือเทพสุริยะที่มีแนวคิดมาก่อนแล้วกะโหลกในศิลปะก็ไม่ตรงกับมัมมี่ มันเป็นการตีความหลักฐานผิดพลาดไปมากกว่า
เข้าใจค่ะ แต่สุดท้ายแล้วการปฏิวัติครั้งใหญ่นี้ก็จบลงเร็วมาก หลังอาเคนาเทนสิ้นพระชนม์ใช่ไหมคะ
ครับผม เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกลับตาลปัตรเลย ตุตันคาเมน ฟาโรห์องค์ต่อมา ซึ่งผล ดี เอ็น เอ ชี้ว่าเป็นโอรสของอาเคนาเทนนี่แหละครับ
ค่ะ ท่านตุตันคาเมน
ก็ฟื้นฟูการนับถือเทพอามูลและเทพอื่น ๆ ย้ายเมืองหลวงกลับไปทีปส์ แล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า Damnatio Memoriae
การประณามความทรงจำ
คือลบชื่อทิ้งเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ลบชื่อ ลบภาพ ทำลายรูปสลัก หรือวิหารเอาหินไปสร้างอย่างอื่น ตัดชื่อออกจากรายนามกษัตริย์อย่างเป็นทางการเลย
โห ทำกันเป็นระบบเลยนะครับ ทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นครับ ก็คงมีหลายสาเหตุครับ ทั้งเรื่องศาสนาที่ต้องการกลับไปสู่ระเบียบเดิม การเมืองที่ต้องเอาใจนักบวชอามูล หรือความไม่พอใจของคนในสังคมเองด้วย
แต่กลายเป็นว่ายิ่งลบ ยิ่งทำให้คนสนใจมากขึ้นในยุคหลังๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ น่าแปลกแต่จริง ความพยายามจะลบอะเคนาเทนให้หายไปจากประวัติศาสตร์เนี่ย มันล้มเหลวสิ้นเชิงเลย กลับทำให้ท่านกลายเป็นบุคคลที่ลึกลับ น่าค้นหามากขึ้นไปอีก
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพของอเคนาเทนในฐานะนักปฏิวัติ ทั้งศาสนาและศิลปะนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ท่านทำจะถูกล้มล้างอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกพยายามลบเลือนไป
ครับ ศิลปะยุคอมารนาที่ดูแปลกตา ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์มากกว่าภาพจริง โดยมีหลักฐานจากมัมมี่ เค วี ห้าสิบห้า มาช่วยยืนยัน แม้อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ส่วนทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวก็ดูจะไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ และสุดท้ายการพยายามลบนี่เองกลับทำให้เรื่องราวของท่านยิ่งน่าสนใจ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะครับว่า การท้าทายขนบเดิมๆ ถึงแม้จะถูกต่อต้านอย่างหนัก แต่สุดท้ายก็ยังคงทิ้งมรดกให้เราได้ศึกษาและถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะว่าวิสัยทัศน์ของคนคนเดียว ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมให้สังคมได้มหาศาล แต่ในขณะเดียวกันประวัติศาสตร์ก็สามารถถูกเขียนหรือถูกลบได้เหมือนกัน บางทีการพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะลบใครสักคนออกจากความทรงจำอาจจะเป็นการยืนยันโดยไม่ตั้งใจถึงพลัง ที่คนคนนั้นหรือความคิดของคนคนนั้นเคยมีอยู่ก็ได้นะคะ
ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้ กดติดตามช่องไว้เลยครับ เพราะยังมีความลับอีกมากที่โลกยังไม่เคยบอกคุณ